เรื่องบ้านต้องคำสาปคลองศรีเวฬุ กลุ่มวัยรุ่น ห้า คน เจ กัน พีค มีน ออย ทั้งหมดได้รับคำท้าให้ไปลองของในบ้านร้างที่เคยเกิดเหตุฆาตกรรมโหดเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน กลุ่มวัยรุ่นกล้าบ้าบิ่น ถูกท้าให้ถ่ายคลิปลองของในบ้านร้างริมคลองศรีเวฬุ เพราะมีข่าวลือว่า ใครเห็นผู้หญิงชุดแดง จะไม่มีวันกลับออกมาแบบเดิม พีคชวนทุกคนไป เพราะอยากดังใน TikTok คืนแรกเดินเข้าไปในบ้าน พบกลิ่นน้ำเน่า และเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆ จากบนชั้นสอง ทั้งที่บ้านไม่มีใครอยู่มานานหลายสิบปี กันมองขึ้นไปบนบันได และเห็นเงาผู้หญิงปลายเท้ายืนอยู่บนขั้นที่ เจ็ด ของบันได ก่อนจะค่อยๆหายไป ทุกคนคิดว่าตาฝาด แต่กล้องของพีคถ่ายติดผมยาวหยักศกสีดำปิดหน้า และมือซีดที่จับราวบันไดไว้แน่น ทั้งกลุ่มลงไปสำรวจห้องใต้ดินที่เคยเป็นที่พักศพของหมู่บ้าน เจเตะบางอย่างในความมืด เป็นโลงม้าเก่าที่มีรอยขุ่นด้านในเต็มไปหมด ออยกรี๊ดเพราะเห็นเล็บมนุษย์หักติดอยู่ตามขอบโลง ทันใดนั้นมีเสียงกระซิบว่า ปล่อยกูออกไป พีคอยากทำคอนเทนต์ ผีซ่อนหาในบ้านร้าง แต่ระหว่างที่นับเลขตามกติกา ไฟฉายของเขาส่องไปเห็นผู้หญิงชุดแดง ยิ้มจนปากฉีกถึงหู แล้ววิ่งผ่านทางเดินไปอย่างรวดเร็ว เสียงหัวเราะก้องทั่วบ้าน แต่ทุกคนยืนยันว่าอยู่ด้วยกันหมด ไม่มีใครแยกตัวไปไหน มีนเปิดคลิปที่ถ่ายไว้ย้อนหลัง และพบเงาผู้หญิงเดินตามหลังกลุ่มมาตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าบ้าน ในวิดีโอ เธอค่อยๆ ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ทุกนาที และท้ายคลิป เธอยืนอยู่ชิดหลังมีน เพียง สามสิบ เซนติเมตร กันเจอสมุดเก่าๆในห้องพระ ภายในเขียนมนต์เรียกวิญญาณ พร้อมชื่อผู้หญิง อังคณา ซึ่งคือคนที่ถูกฆ่าในบ้านนี้ ทันใดนั้น หนังสือเปิดเองพร้อมลมแรงจากในบ้านที่ไม่มีหน้าต่าง เสียงผู้หญิงกระซิบว่า เรียกกูทำไม ตะเกียงในห้องพระดับวูบ ประตูบ้านทั้งชั้นล่าง ปิดพร้อมกัน แรงกระแทกจากประตูดังเหมือนมีคนสิบคนทุบ กลุ่มพยายามหนีออกไป แต่ประตูทุกบานติดล็อกจากด้านนอก บนกระจกมีรายนิ้วมือเปื้อนเลือดลากยาว เสียงกรีดร้องของผู้หญิงดังทั่วบ้าน จนทุกคนเริ่มสติแตก เจขึ้นไปชั้นสองแล้วเหยียบขั้นที่เจ็ดซึ่งชาวบ้านบอกว่าเป็นขั้นที่ผู้หญิงชุดแดงตายคาที่ บันไดหักกระทันหัน มือซีดๆโผล่ขึ้นมาจากรอยแตกและจับข้อเท้าเจด้วยแรงมหาศาล ทุกคนดึงเจขึ้นมาได้ แต่เขาเห็นชัด ใบหน้าผู้หญิงปากฉีก ตาเป็นโพรง ยิ้มดึงขาเขาอยู่ด้านล่าง บนชั้นสอง ไฟฉายส่องไปเห็นรอยเลือดสดใหม่ลากเป็นทางยาว ไปยังห้องนอนใหญ่ ทุกคนเดินตามทีละก้าว แต่เลือดกลับปรากฏใต้เท้าของทุกคน ทั้งที่ไม่มีใครโดนอะไร ราวกับมีใครบางคนเดินนำหน้าไปก่อน ทั้งกลุ่มเข้าไปในห้องนอนที่เกิดเหตุฆาตกรรม บนกำแพงเต็มไปด้วยรูปโพลารอยด์ที่หญิงถูกทรมาน ซึ่งไม่ควรมีอยู่ บ้านนี้ถูกปิดตาย ยี่สิบ ปีแล้ว จู่ๆ รูปทุกใบหล่นลงพื้นพร้อมกัน และบนพื้นมีรูปใหม่ใบหนึ่ง รูปนั้นเป็นภาพกลุ่มของพวกเขาในขณะยืนอยู่ในห้องนี้ ในมุมที่ไม่มีใครถ่ายได้ ผู้หญิงชุดแดงปรากฏตัวเต็มตัวครั้งแรก คอหักเอียง ตาเหลือกลึก ยิ้มฉีกจนเห็นเหงือก เธอเดินเข้ามาในห้อง และพูดด้วยเสียงแตกพร่า พวกมึงเข้ามาทำไม ที่นี่เป็นของกู พีคเป็นคนแรกที่วิ่งหนีจนพลัดตกบันได มีนเปิดสมุดบันทึกเก่า พบว่าอังคณาไม่ได้ถูกฆ่าโดยคนแปลกหน้า แต่ถูกฆ่าโดยเพื่อนของเธอเอง เพราะอยากลองของเรียกผีดูและทำพิธีผิด นั่นทำให้เธอต้องติดอยู่ในบ้านนี้ตลอดกาล เหมือนกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับพวกเขาในตอนนี้ ออยเริ่มโดนครอบงำ เห็นภาพหลอนว่าเพื่อนทุกคนกำลังทำร้ายเธอ เธอหยิบเศษแก้วกรีดแขนตัวเอง เสียงผู้หญิงชุดแดงกระซิบข้างหูออยว่า ถ้าอยากออกไป ต้องมีคนตายแทนกูสักคน ออยเริ่มเดินตามเงาไปยังชั้นบนสุด กันกับเจไล่ตามออยขึ้นไป พบเธอยืนอยู่บนขอบหน้าต่าง พร้อมรอยยิ้มแปลกประหลาด เธอพูดว่า กูออกได้แล้ว แต่อยากให้พวกมึงอยู่ต่อเป็นเพื่อนกูด้วย ผู้หญิงชุดแดงยืนประกบอยู่ด้านหลังเธอ โดยที่ออยไม่รู้ตัว ก่อนออยจะก้าวกระโดดลงไป เหลือเจ กัน และมีน ประตูหน้าบ้านเปิดออกเหมือนยั่วให้หนี แต่เมื่อวิ่งออกไป ทั้งสามกลับวนมาหน้าประตูเดิม บ้านทั้งหลังสั่น เสียงหัวเราะดังเหมือนอยู่ในกะโหลก อังคณายืนอยู่กลางบ้าน เธอพูดว่า ทุกคนที่เข้ามาจะเป็นของครูตลอดไป ไฟดับสนิท เสียงกรีดร้องดังหนึ่งครั้ง ก่อนเรื่องราวจะเงียบสนิท เหมือนไม่มีใครอยู่ในบ้านนี้เลย
ฟังจบแล้วฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องนั่งเล่าเรื่องหลอนด้วยนะ